ตุลตาพระยม บทประพันธ์ของท่านอาจารย์ภูริไพรพฤกษ์ ท่ามกลางความเงียบและมืดสลัว ทวีที่ผ่านอะไรมาไม่น้อย รับรู้ได้ถึงความไม่ปกติ กำลังจะอ้าปากบอกเจ้านายของมันแต่ไม่ทันหยุด ยกมือขึ้นสูงๆนะเว้ย วินาทีนั้น ชายฉกรรจ์นับสิบ ปืนสงครามครบมือได้พรวดพลาดออกมาจากในความมืดโดยรอบ หนึ่งในนั้น ตะคอกสั่งเป็นภาษาไทยอย่าอย่าอย่ายิงพวกเรามาพบคุณกฤษนายประภพสะดุ้งโหยง แต่ยังหลุดปากออกไปไอ้ที่นี่ไม่มีคนชื่อกฤษเว้ยคนเดิมตะคอกมาอีก แถมเปิดไฟฉายส่องที่หน้าอดีตนายกเทศบาลร่างท้วมด้วย เวลานั้น มีคนตรงเข้ามาค้นตัวทั้งสองก่อนยึดปืนพกเป็นสิ่งแรกแต่พอจะแตะต้องเป้หลังและกระเป๋าคาดอกของประภพที่กำลังหยีตาสู้แสงไฟเขาก็ไม่ยอม อย่ามาแตะต้องตัวกูนะเว้ย นายาทวีรีบเตือน นายประภพไม่สนใจทำท่าห่วงเป้หลังยิ่งกว่าชีวิตและโวยวายขึ้นอีกกูมาหาคุณกิตกูชื่อประภพคุณกิตส่ง location ให้กูมาหาที่นี่เว้ย ชายหน้าเหี้ยม โบกมือเป็นสัญญาณ ลูกน้องในความมืดจึงลดปืนลง <laughs> ตัวจริงเสียงจริง ผมว่าแค่ทดสอบอะไรบางอย่างเท่านั้นครับ ท่านนายกประภพทำตาปริบๆมองหน้าอีกฝ่ายแล้วถาม นี่แกรู้จักฉันไว้เลย ทำไมจะไม่รู้จักล่ะครับก็ท่านนายกคลั่งกราดยิงดังสคับประเทศขนาดนั้น ครู่ต่อมา ในอาณาบริเวณอันกว้างขวางหรือแทบจะเป็นอาณาจักรย่อมๆของใครคนหนึ่งแห่งนี้ ฝ่ายเจ้าถิ่นยังไม่ยอมที่จะคืนอาวุธให้ ขณะพาทั้งสองเข้ามาข้างใน โดยปรากฏสิ่งปลูกสร้างหลายหลังท่ามกลางความมืดสลัว มีไฟสี warm light เปิดไว้เพียงแค่บางจุดเท่านั้นเอง ที่อาคารหลังหนึ่ง ซึ่งต้องผ่านประตูถึง2ชั้นประพบกับลูกน้อง จึงพบกับความสว่างไสวข้างใน โดยห้องโถงกว้างนั้นไร้ซึ่งหน้าต่าง จึงไม่ต้องกลัวว่าแสงจากข้างในนี้จะเล็ดลอดออกไปข้างนอกแต่อากาศกลับถ่ายเทบ่งบอกว่าสถานที่นี้ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เชิญนั่งรอตรงนี้ครับท่านนายก ชายหน้าเหี้ยมคนเดิมบอกอีก เหลือลูกน้อง หน้าบอกบุญไม่รับ มาถือปืนคุมเชิงแค่4รวมเขาเป็น5ซึ่งอดีตนายกเทศมนตรีจากเมืองไทยก็ไม่มากความ นั่งลงอย่างเก้าอี้ที่โต๊ะกลมตัวใหญ่ตามที่อีกฝ่ายชี้มือบอก ส่วนทวียืนตัวตรงอยู่ใกล้ๆอย่างรู้สถานะของตัวเอง ไม่นานเกินรอนายประภพจึงยิ้มได้ เมื่อใครคนนั้นได้ปรากฏตัวพร้อมสาวสวยรูปร่างดีแต่งหน้าโฉบเฉี่ยว แต่งตัวสไตล์เซ็กซี่ ด้วยเสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้นสีดำทั้งสองชิ้น อวดผิวขาวๆอย่างไม่แคร์สายตาใคร ส่วนอีกคนเป็นหนุ่มใหญ่ร่างใหญ่ล่ำในตาคมดุ คุณกฤษสวัสดีครับประภพรีบผุดขึ้นยกมือไหว้อีกฝ่ายก่อน ทั้งที่ตัวเขาดูจะมีอาวุโสมากกว่าอีกฝ่ายนับ10 ปีกฤษดา ชายหนุ่มวัย40เจ้าของร่างสูงแค่ยิ้มรับ เดินมายังเก้าอี้อีกฝั่งตรงกันข้ามมีมือขวาที่ชื่อเรวัตคอยเลื่อนเก้าอี้ให้ทั้งเขาและสาวสวยคนนั้น อะไรครับท่านนายกการเดินทางเป็นอย่างไรบ้างก็เกือบตายนะครับผมเจอพวกไหนไม่รู้ยิงถล่มกัน นายประภพตอบเสียงรัวอ๋อแค่ทหารรัฐบาลสั่งสอนพวกเหิมเกริมคิดซ่าข้ามถิ่นนะไม่มีอะไรหรอกว่าแต่นายกมากันแค่สองคนเท่านี้เหรอ เจ้าของบ้านถาม เหลือบตามองทวีนิดนึงใช่ครับไม่นับของในนี้นะครับประภพรีบตอบอีกกฤษดาหรี่ตามองอย่างเป้ที่นายประภพถอดออกมาวางที่ตัก แต่ยังไม่ว่าอะไรโดยหันไปแนะนำคนของเขาก่อน ท่านนายกนี่มุกแฟนผมเอง ส่วนนี้คือเรวัตผู้จัดการส่วนตัวของผม ประภพฝืนส่งยิ้มไปให้ทั้งสองก่อนจะบอกอีกผมไม่มีที่ไปจริงๆเลยตั้งด้านด้นมาขอที่พึ่งใบบุญของคุณกิตนะครับ ผมรู้ว่าแต่จะมาอยู่กับผมนายกจะต้องร่วมลงทุนกับผมด้วยนะ แน่นอนสิครับ สิ้นคำพูดประโยคนี้ มือขวาของกฤษดาที่ชื่อเรวัตก็ก้าวเข้ามา สายตาอยู่ที่เป้ของอดีตนายกเทศบาลร่างท้วม ทำเอาลูกน้องเขาต้องขยับตัวแต่ถูกห้ามไว้ไอ้วีไม่มีอะไร ทวีกลับไปยืนนิ่งประภพส่งเป้ใบนั้นให้คนของเจ้าของบ้าน ซึ่งรับเอาไปเปิดดูอย่างละเอียดก่อนจะไปให้ผู้เป็นนายดูอีกที นายครับ นายกฤษดาชะโงกหน้าดู โดยข้างในเป้ใบที่ว่าปรากฏทองคำแท่งเหลืองอลาม นับสิบสิบแท่งนอนนิ่งอยู่ ซึ่งไม่แปลกใจเลยที่นายประภพจะหวงเป้ใบนี้พอๆกับชีวิตของเขา น้อยไปหน่อยนะนายกผมรีบรวบรวมมาได้แค่นี้จริงๆครับคุณกฤษ ประภพที่ออกอาการน่าเสียรีบบอก ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจเป็นนั้นว่าเรามาร่วมธุรกิจด้วยกันว่าแต่นายกอยากให้ผมช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษไหม มีครับผมอยากฆ่าอยุธนา อดีตนายกคลั่งกราดยิงตอบกลับในทันทีผอ.กองช่างที่หักหลังนายกน่ะเหรอใช่ครับ ไม่ง่ายเลย เพราะเรื่องนี้กำลังดัง เอาไว้ผมจะคิดอีกทีนะนายกได้ครับคุณกฤษ เลนายกมาเหนื่อยๆช่วยจัดการเรื่องที่พักนะกฤษดาผุดลุกก่อนหันไปทางมือขวาที่ ขานรับพร้อมค้อมศีรษะให้ ผมจัดการเองครับนาย ไม่กี่นาทีต่อมา ประภพกับลูกน้องจึงได้ที่พัก ซึ่งดูดีและสะดวกสบายกว่าที่คิด โดยเป็นบ้านเดี่ยวหลังเล็กๆให้ความเป็นส่วนตัว ซึ่งหลังจากได้อาบน้ำอาบท่ากันแล้ว อดีตนายกเทศบาลร่างท้วมก็แทบไม่สนใจอะไร นอกจากทิ้งตัวลงบนที่นอนแล้วพูดทั้งหลับตาไอ้วีมึงจะนอนที่ไหนก็เลือกเอาวะตอนนี้กูไม่ไหวแล้วง่วงชิบหายเลยวะ ผมนอนที่โถงข้างนอกเองครับนายทวีจงใจเลือกตั่งยาวและหมอนแค่ใบเดียวบนโถงเล็กๆนอกห้อง ด้วยรู้ดีว่าเจ้านายของมันกลเสียงดังแค่ไหน ตามใจมึงกูนอนแล้ววะ มือปืนร้ายไร้คำพูดปิดไฟและประตูห้องให้เจ้านายหลังก้าวออกไปนั้นใบหน้านั้นไร้ซึ่งความรู้สึกหากแต่แววตากลับมีท่าทีระแวดระวังตลอดเวลาโดยจุด357ที่ได้คืนมาไม่ยอมจะห่างกาย อีกด้าน มุกตาภาสาวสวยวัย30ยังคงออกอาการคับข้องใจและถามขึ้นในทันทีที่เข้ามาอยู่ในห้องเพียงสองคนกับนายกฤษดา พี่กิตคะ นายกนั่นน่ะมีคดีติดตัวมา ถึงจะมีทองคำแท่งมาด้วยแต่มุกดูแล้วไม่มากอะไรเลย แถมพี่กิตก็จะบอกเขาด้วยว่ามันน้อยไปหน่อย แล้วทำไมถึงยังช่วยเขาอีกล่ะคะ หนุ่มใหญ่หน้าตาดี กระตุกยิ้มเจ้าเล่ห์ คว้าบรั่นดีมารินให้ตัวเอง โดยกระดกลงคอแล้วจึงหันมาสบตาแฟนสาวแสนสวย ใครบอกมุกล่ะพี่ก็แค่พูดอย่างเชิงไปเท่านั้นเองไม่นึกว่ามันจะโง่ชื่อว่าทองแท่งพวกนั้นมีค่าน้อยจริงๆสำหรับการมาร่วมทำธุรกิจกับพี่ อย่างนี้ก็หมายความว่าหญิงสาวหลุดปาก เงยหน้าขึ้นจ้องตาคมคู่นั้น ใช่ครับ ทองแท่งพวกนั้น มีค่ามากกว่าที่ไอ้ประภพมันคิดมากนัก โดยเฉพาะที่ฝั่งนี้ ทองจะมีค่ากว่าเงินหลายสิบเท่าเลยแหละ นั่นอาจเป็นร้อยเท่า ถ้าเราจะเอาไปแลกของเพื่อมาส่งขายในไทย พี่กิตนี่อะไรลึกนะคะ มุกเพิ่งมาอยู่ไม่รู้จริงๆกฤษดารั้งเอวคอดเข้าไปจนหาร่างต่อร่างแนบชิด ตาคมจ้องลึกเข้าไปในตาคู่สวย ซึ่งฉายแวววาววามตลอดเวลาของหญิงสาว อยู่ไปนานๆมุกของพี่ก็จะรู้เองว่าแต่มุกอย่าลืมช่วยพี่จับตาดูไอ้ประภพกับคนของมันด้วยนะโดยเฉพาะลูกน้องของมันพอดูไม่ธรรมดาเลย ใช่ค่ะ มุกก็ดูออก น่ากลัวกว่านายกพุงยื่นนั่นซะอีก <laughs> มุกของพี่นี่ตาคมใช้เล่นเลยนะ งั้นมุกจะมาเป็นเมียพี่กิจได้เหรอคะ หนุ่มใหญ่หัวเราะชอบใจ มือไม้เริ่มมาอยู่สุขลูบไล้สำรวจร่างนุ่มนิ่ม ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ว่าอะไรแถมจ้องมองไปด้วยสายตาท้าทาย กระทั่งอีกฝ่ายโน้มหน้าลงมาฝังจูบดูดดื่มและสาวเจ้าก็ตอบรับเร่าร้อน ไม่สนใจชุดสวยเซ็กซี่ที่หลุดปลิวออกจากร่างเย้ายวนทีละชิ้น ตีสองเศษ อาณาจักรของนายกฤษดาบนพื้นที่มากกว่า20ไร่ ก็ตกอยู่ในความเงียบสงัด แสงไฟที่เห็นตอนหัวค่ำ ถูกปิดจนเกือบหมด หากแต่เวรยามหลายคน ยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขัน โดยมีทั้งที่เป็นคนไทยและชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ นาทีนั้น ไอ้โม่งในชุดดำกลมกลืนกับความมืด คนหนึ่ง ได้ปรากฏตัวขึ้น เดินผ่านพลุสะดุดที่ฝ่ายเจ้าบ้านวางเอาไว้อย่างง่ายดาย แถมด้วยกับดักที่เป็นเชือกเอ็นใส ซึ่งผูกโยงกับระเบิดในพุ่มไม้ โดยถูกวางไว้ตลอดแนวกำแพงยาวเหยียด ไม่นับรั้วไฟฟ้าบนสันกำแพงที่สูงสุดเอื้อม ในเขตกำแพง ภายใต้ความมืดที่ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นเพียงเงาตะคุ่มตะคุ่ม ไอ้โม่งที่ท่าทางไม่ธรรมดาหยุดย่อตัวลงพร้อมกราดตามองไปทั่วบริเวณ ก่อนสายตาอันคมกริบ จะจับได้ถึงความเคลื่อนไหวในหลายๆจุด ซึ่งถ้าไม่ดูให้ดีจะไม่มีทางมองเห็นเป็นอันขาด อึดใจต่อมา ผู้บุกรุกที่มากับความมืด ก็เลือกเป้าหมายทางซ้ายมือ ซึ่งอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างหลังหนึ่ง และน่าจะอยู่ใกล้ที่สุดด้วย พรึบ เสียงนกกลางคืนตัวหนึ่งโฉบลงมาไอ้ยามร่างใหญ่นั้นหันขวับไปและไม่ทันจะหันมา ปืนอาก้าในมือก็ถูกกระชากไปไม่พอส่วนของพานท้ายยังชิงกระแทกที่กระโดงคางของมัน ทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วชนิดไม่ทันได้กระพริบตา มันคนนั้นก็มีอันคอพับคออ่อนทรุดลงกับพื้น ก่อนถูกไอ้โม่งนิรนาม ลากร่างไม่ได้สติไปที่ริมกำแพงสูง ไกลออกไปร่วม20 เมตร ไม่กี่อึดใจต่อมาไอ้ยามดวงซวยจึงกลับมาได้สติ กลับถูกมัดมือมัดเท้าเรียบร้อย ด้วยเชือกจากรองเท้าผ้าใบของมันเองแถมที่ปาก ยังมีเศษผ้าซึ่งเป็นชายเสื้อของมันอยู่อีก ที่ถูกยัดไว้จนหมดสิทธิ์จะส่งเสียงร้องใดๆออกมา นอกจากครางในลำคอและดิ้นยึกยักแต่ไปไหนไม่ได้ เพราะถูกร่างสูงกำยำนั่งทับที่อกด้วยความตั้งใจ ฉันจะถามแกดีๆถ้ารู้ให้พยักหน้าเข้าใจไหมวะ มันคนนั้นนิ่งเงียบ พยายามจะเพ่งมองหน้าไอ้โม่งที่เล่นงานมัน แต่ก็เห็นแค่ส่วนของลูกตาแถมยังไม่ชัดเพราะความมืด อย่ามาแกล้งถ่วงเวลาฉัน ฉันฆ่าแกแน่ถ้าแกไม่ให้ความร่วมมือ อีกฝ่าย ทำท่าปากแข็ง ไอ้โม่งผู้บุกรุกจึงก้มลงแค่นไปว่าอีก มีดปลายแหลมที่พกมาจิ้มลงที่อกซ้ายมันอย่างไม่ลังเล สมุนของนายกฤษดา สะดุ้งเฮือก คลางลั่นในลำคอ ดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด แต่ไปไหนไม่ได้โดยมีมีดยังคาอยู่อย่างนั้น ฉันจะถามแกอีกครั้ง ไอ้นายกประภพซุกหัวนอนตรงไหน ไอ้โม่งก้มลงถามอีกก่อนดึงผ้าที่ยัดปากของมัน ครั้งนี้มันคนนั้นโบ้ยออกเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง นี่แกโดนหาที่เองนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้รับความร่วมมือไอ้โม่งคนนั้นจึงแสดงบทเหี้ยมยัดเศษผ้ากลับเข้ามาในปากมันอีก ก่อนกดคมมีดลึกลงไปล่างของมันยิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้ ไอ้คนดวงซวยคลางลั่นในลำคอยิ่งกว่าครั้งไหน ไม่นับอาการดิ้นรนรุนแรงเหงื่อการแตกทะลักของมัน ก่อนที่ไอ้โม่งจะยอมหยุดและก้มลงมาถามอีก แกจะรู้ได้อย่างว่าไอ้นายกประภพมันซุกหัวนอนตรงไหน ถูกอีกฝ่ายดึงผ้าที่ยัดที่ปากออก มันคนนั้นกัดฟันตะโกนลั่นเป็นภาษาไทยชัดเจนมีคนบุกรุกช่วยกูด้วยเท่านั้นเอง ไอ้โม่งผู้มาเยือนก็สวมบทมัจจุราชออกแรงกดคมมีดดึงจนมิดด้ามทะลุผ่านหัวใจของมัน โดยเศษผ้าที่ยัดกลับเข้าไปในจังหวะที่มันแหกปากร้อง เสียงของไอ้คงดวงกุดจึงขาดหายแต่เพียงเท่านั้นจุบ เมื่อไอ้โม่งผู้ชายเดี่ยว กระชากมีดออกมามันคนนั้นก็ขาดใจตายวิญญาณเพ่นไปเมืองผีก่อนแล้ว พร้อมๆกับที่พวกของมัน จะได้แห่กันมาที่ตรงนั้น มันอยู่นั่นเว้ยยิงเลย ไม่แค่แสงไฟฉายหลายดวงที่ส่องกราดมายังมีคนตาไวมองเห็นผู้บุกรุกก่อนที่เสียงปืนแผดขึ้นสนั่น ท่ามกลางความเงียบของราตรีกาล ไอ้โม่งใจเด็ดไม่ดันทุรังรีบกระโจนหนีออกจากจุดเดิมทว่าการเคลื่อนไหวนั้นยิ่งทำให้ถูกตรวจพบได้ง่ายเฮ้ย มันจะหนีปีนกำแพงหนีเว้ย เสียงปืนสงครามของฝ่ายเจ้าบ้านดังหนักหน่วงหนาแน่นยิ่งกว่าครั้งแรก แต่ไม่มีนัดไหนที่จะหยุดยั้งผู้มาเยือนโดยไม่ได้รับเชิญได้แถมอีกฝ่ายยังสวนกลับมาอีกต่างหาก แทบไม่ได้ยินเสียงของ M16 ลำกล้องสั้นอาวุธของไอ้โม่งผู้บุกรุก ถูกเสียงของอาก้าของฝ่ายเจ้าถิ่นกลบเสียหมด ทว่ากลับแม่นยำกว่า เพราะทำเอามันคนหนึ่งต้องแหกปากลั่นทำท่าผงะเหมือนวิ่งชนกับสิ่งที่มองไม่เห็น ก่อนจะหงายหลังตึง วิญญาณเพ่นออกจากร่างแทบไม่ทัน ที่กลางหน้าอกได้แผลเลือดทะลักปุดๆเฮ้ยฆ่ามันให้ได้เว้ย ชายหน้าเหี้ยมคนเดียวกับที่ต้อนรับนายประภพเป็นคนแรก ตะโกนขึ้นเป็นเสียงคำรามเพราะงานนี้ เขาเป็นหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัย จึงต้องรับผิดชอบแบบเต็มๆ ครั้งนี้เสียง AK47 หรืออาก้าของพวกมันดังขึ้นเป็นประทัดแก้บนหากกระสุนปลิวว่อนไปทางผู้บุกรุก แต่ยังคงหยุดยั้งอีกฝ่ายไม่ได้แถมยังกระโจนขึ้นกำแพงสูงก่อนเหวี่ยงตัวข้ามไปอย่างง่ายดาย พวกมันซะอีกที่มาถึงก็ทำอะไรไม่ถูก เฮ้ยมึงรีบไปเอาบันไดมาสิเว้ยมึงสองคนออกไปบอกพวกที่ประตูหน้าให้ตามไปล่ามันเดี๋ยวเว้ยส่วนมึงไปเตรียมรถอาจจะต้องใช้ ชายคนเดิม สั่งการอย่างมีสติ บ่งบอกถึงความเป็นระดับหัวหน้าลูกน้องรีบแยกย้ายกันไปโดยมีพวกที่ไม่ได้อยู่ยามตื่นมาสมทบอีกนับสิบ อีกส่วน กระจายคุ้มกันรอบๆที่พักของนายกฤษดาและแฟนสาวอย่างรู้หน้าที่ หน้าที่นั้น บันไดยาวมาถึง มันคนแรกรีบปีนขึ้นไปแต่ไม่ทันได้ถึงกลับถูกไอ้โม่งด้านนอกสอยเข้าให้เสียก่อน เห็นเพื่อนผงะหงายหลังลงมา ในสภาพใบหน้าแหลกเละ แทนที่จะขวัญหนีดีฝ่อมันอีกคนกลับไต่ขึ้นแทนที่แต่ไม่โง่โผล่หน้าขึ้นไป และใช้วิธีแย่อาก้าในมือแล้วเหนี่ยวไกแทน มันคนนั้น กราดยิงออกไปเป็นชุดๆต่อเนื่อง ก่อนที่เพื่อนของมัน จะเอาบันไดอีกอันมาช่วยและใช้วิธีเดียวกัน แถมด้วยลูกพี่ที่ใช้ระเบิดขว้างจากลูกน้องคนหนึ่งและไม่ยอมเสียเวลา ดึงสลักนิรภัยออกและโยนข้ามไปทันที สิ้นเสียงกึกก้องพื้นดินสะเทือนเยือกๆแถมด้วยกลิ่นดินปืนเหม็นคลักคลุ้ง พวกมันไม่ต้องให้บอกซ้ำรีบไต่ขึ้นบันไดไป โดยสลับกันยิงคุ้มกันให้พรรคพวก ซึ่งต้องกระโดดลงจากสันกำแพงสูงไม่พอยังต้องระวังกับดักระเบิดพลุสะดุดที่แนวกำแพงด้านนอกอีกด้วยไปพวกมึงไปลากคอนมาให้ได้หรือไม่ก็ฆ่าทิ้งซะ เสียงอาก้ายังดังสนั่นหวั่นไหว เป็นชุดๆ ในป่ารกนอกกำแพงสูง ซึ่งบนแผ่นดินนี้ยังเป็นป่าที่รกเรื้อจริงๆในรัศมีหลายกิโลเมตรแทบไม่มีบ้านเรือนชาวบ้านให้เห็น ไม่นับสิ่งปลูกสร้างแปลกตาขนาดใหญ่ ที่ไม่น่าจะใช่ของคนทั่วไป ซึ่งกระจายอยู่ห่างๆโดยไอ้โม่งคนนั้นยังคงถอยร่นห่างออกไปแบบไร้ซึ่งอาการลนลาน กระทั่งถึงจุดหมายที่ต้องการ ไอ้โม่งคนที่ว่าจึงหยุดแฝงตัวในความมืด เฝ้ารอการมาของอีกฝ่ายอย่างใจเย็น ทั้งที่บุกมาเพียงคนเดียว ซึ่งไม่นานเกินรอฝ่ายเจ้าถิ่นก็ปรากฏให้เห็นนับได้ห้าบ่งบอกว่าพวกมันต้องกระจายคนออกไปหลายทางอย่างแน่นอน นาทีนั้น ความมืดและเงียบกลับมาแผ่คลุมผืนป่าใหญ่ ฝ่ายไล่ล่ากลุ่มนี้ มั่นใจว่าเป็นเจ้าถิ่นไม่พอยังเชื่อว่า มีคนและอาวุธที่เหนือกว่า ที่สำคัญคือไม่มีการใช้แสงไฟใดๆเพราะแต่ละคนล้วนผ่านการฝึกและรบในที่มืดมาหมดแล้ว ที่ระยะไม่เกิน3 ก้าว จากจุดที่ไอ้โม่งซุ่มซ่อนตัวอยู่ มันคนนั้น ยังไม่กระสากลิ่นของความตาย จึงถูกเล่นงานเขาให้ ไอ้คนชะตาขาด ที่หยุดเงี่ยหูฟังความเคลื่อนไหวในความมืดและเงียบ โดยได้ชื่อว่าแน่คนหนึ่ง ทว่าอีกฝ่ายกลับเหนือกว่า หลังเป็นมันเองที่เดินเข้ามาหาความตาย โดยศีรษะถูกจับบล็อกและบิดอย่างแรงและเร็ว ชนิดที่เสียงกระดูกต้นคอหักสะบั้น ดังสถานความรู้สึก ตัวมันเองก็คงจะได้ยินแต่ไม่มีสิทธิ์จะพูดหรือถามใดๆนอกจากหลุดเสียงสั้นๆในลำคอวิญญาณหลุดลอยร่างนั้นถูกประคองลงนอนกับพื้นช้าๆแทบไม่มีเสียงใดๆ เป้าหมายคนที่สอง ไอ้โม่งฝีมือพระกาฬต้องเป็นฝ่ายย่องเข้าหาแต่ไม่ยาก เมื่อใช้ทิศทางลมให้เป็นประโยชน์อาศัยใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นต่อเนื่องจากสายลมพัด จนพวกมันที่แน่ ยังต้องพลาดให้กับไอ้โม่งนิรนามผู้ชายเดียว ครั้งนี้ไอ้โม่งเชื่อว่าเลือกคนไม่ผิด หลังหวดด้วยส้นพันท้ายปืนจนอีกฝ่ายทรุดลงสลบเหมือด จากนั้นเฝ้ารอด้วยความใจเย็นกระทั่งพวกมันที่เหลือเดินห่างออกไปไกลแล้ว จึงได้ลงมือมัดมือมัดเท้าคนนั้นก่อนมัดร่างติดกับต้นไม้ขนาดโคนขาผู้ใหญ่อีกที อึดใจต่อมา มันคนที่ว่าจึงถูกแก้ไขฟื้นด้วยน้ำที่สาดใส่หน้า โดยกำลังจะอ้าปากร้องแต่ถูกไอ้โม่งนิรนามจิ้มมีดปลายแหลมเข้าที่คอเสียก่อน มึงลองแหกปากสิถ้าอยากเป็นผีก่อนเวลา น้ำเสียงนั้นเหี้ยมเกรียมจนมันขนลุก โดยจากท่านั่งเหยียดแข้ง มันยังพยายามจะจ้องหน้าอีกฝ่าย ก่อนแค่นว่าออกมาอย่างหมูไม่กลัวน้ำร้อน ไม่ว่ามึงจะเป็นใครมึงไม่มีทางหนีรอดไปได้จากที่นี่หรอก มันคนนั้นพูด ลิ้นแม่งจะเข้าปาก มีดปลายแหลมคมเก็บเล่มเดิมที่เคยกินเลือดคนมาแล้ว ได้แทงที่อกซ้ายมันอย่างเร็วโดยลึกจริงแต่ไม่ถึงหัวใจ เพราะเป็นความตั้งใจของไอ้โม่งคนแทง แถมด้วยผ้าที่เย็ดใส่ปากเฉลยจนเป็นสิทธิ์ร้อง ฉันจะเป็นฝ่ายถามแกและแกต้องเป็นฝ่ายตอบเข้าใจไหม จากน้ำเสียงอันเหี้ยมเกรียม แถมด้วยการลงมือจริงๆ ไอ้คนดวงซวยจึงต้องกัดฟันพยักหน้าทีๆ ขณะที่คมมีดยังคาอยู่อย่างนั้น เรื่องความเจ็บปวดจึงไม่ต้องพูดถึงโอ๊ยกูเจ็บมึงก็มีดออกไปก่อนมันโอดครวญทันทีที่ได้โอกาสพูดไม่ ตอบคำถามกูมาก่อน มึงอยากรู้อะไรวะ ไอ้ประภพ มันหนีมาซุกหัวนอนที่นี่ใช่ไหม คำถามอันชัดเจนนั้น คนของนายกฤษดาอึ้งไป ตาของมันยังพยายามจะมองหน้าของอีกฝ่าย ทว่าการนิ่งเงียบกลับนำมาซึ่งความเจ็บปวดยิ่งกว่าหลังของมีดถูกกดลึกเข้ามาอีกโอ๊ย ตอบไม่งั้นตาย ใช่โอ๊ยโอ๊ย มันมาอยู่ที่นี่อีกนานไหมโอ๊ยกูไม่รู้ถึงรู้กูก็ไม่บอกโอ๊ยมึงกูเจ็บมึงไม่มีทางรอดจากลูกปืนพวกกูไม่ได้หรอกเว้ย ไอ้คนชะตาขาดสัตว์ละลิกออกอาการเหงื่อการแตกทะลักทั่วร่าง แต่ยังทำปากแข็ง ไอ้โม่งผู้ฉายเดี่ยว กำลังจะยิงคำถามใหม่แต่ต้องไหวตัว เมื่อรู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวที่ตรงเข้ามาหาบังคับให้ต้องรีบตัดสินใจ อ้อ ชั่วกระพริบตาไอ้โม่งนิรนามที่รีบเอาผ้ายัดใส่ปากเฉลย ก็ได้ส่งมันคนนั้นไปเกิดใหม่ มือข้างถนัดกระแทกคมมีดเข้าไปมิดทะลุผ่านหัวใจของมันแล้วก็ชากออกมาอย่างเร็ว อย่างผลให้ไอ้คนปากแข็งต้องผวาร่างเก่ง ส่งเสียงครางในลำคอพร้อมกับวิญญาณที่หลุดลอย หวังมากกว่านี้ จะเห็นดวงตาอันเบลอโพของมันด้วย วินาทีนั้น รีดข่าวไม่สำเร็จไม่พอไอ้โม่งผู้ปลุกลุกยังต้องรีบถีบตัวกระโจนไปอีกทาง หลังถูกอีกฝ่ายจับตำแหน่งเขาจะได้เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ทางโน้นด้วย เสียงปืนอาก้าดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว สมุนของนายกฤษดาคนนั้น ไม่แค่ตะโกนบอกเพื่อนแต่ยังเปิดฉากยิงใส่เป้าหมายด้วย ทำเอาผืนป่าที่เงียบสงบก่อนหน้านั้น ต้องแผ่สนั่นไปด้วยเสียงปืน หลังพวกมันตามมาสมทบอีกสองรวมเป็นสาม เฮ้ยฆ่ามันให้ได้ เสียงฝ่ายล่าดังขึ้นขโมงโฉงเฉงพร้อมกับการยิงอย่างสเปะสปะ ห้ากระสุนปลิวว่อน ไอ้โม่งตัวต้นเรื่องรีบก้มตัววิ่งออกจากตำแหน่งเดิม อาศัยต้นไม้ใหญ่เป็นที่กำบังไม่คิดที่จะตอบโต้เพราะรู้ดีว่าอีกไม่นาน พรรคพวกของมันที่เหลือจะต้องพากันยกโขยงมาเป็นกองทัพอย่างแน่นอน